ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่องอำพล channel นะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาตามต่อนะครับกับ แม่ตะเคียนทอง8นางนะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับผมก็ได้มาขอโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมเนาะผมก็เห็นอยู่ต้นตะเคียนนะครับเป็นหม่อง คล้ายๆเป็นรอยรูปแป้งเก่านะครับเป็น103นะครับหรือ703นี่แหละครับที่เห็นในคลิปเนาะคลิปก่อนหน้านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อนี้ก็คิดว่าจะต้องมาตามให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในงวดของวันที่31กรกฎาคมปี2566นะครับซึ่งเดือนนี้นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับออกรางวัลถึง3ครั้ง นะครับท่านผู้ชมนะครับ มื่อนี้ก็มาตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าแม่ตะเคียนทอง8นางเพิ่นจะให้โชคแล้วล่ะเพราะว่าหลังจากที่ผมบ่ได้มาขอเพิ่น2งวดแล้วครับก็งวดบางหันที่ผ่านมามาขอเพิ่นก็ให้อีหลีครับ103นะครับหวยรัฐบาลมาออก30นะครับ มื่อนี้ก็เป็น ช่วงเย็นๆนะครับของวันที่ครับวันที่21กรกฎาคมปี2566นะครับมื่อนี้ก็ฝนตกคือเก่าครับท่านผู้ชม นะครับฝนตกคือเก่าทางก็ยังคงลำบากอยู่เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน นะครับ ว่าเป็นอย่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยากปานใดก็สิมาตามให้นะครับเพราะว่า แม่ตะเคียนทอง8นางนี่ก็ เพิ่น แต่ก่อนหน้านั้นหลายปีก่อนเพิ่นเคยโด่งดังมาก่อนนะครับหลังจากที่เพิ่นได้นำขึ้นจาก คลองน้ำแถวนี้แหละครับซึ่งเป็นรอยต่อไปแม่น้ำมูลนะครับ เบื้องเส้นทางตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่เก่าแก่นะครับท่านผู้ชมสังเกตต้นตาล ต้นตาลจะมีลักษณะต้นใหญ่มาก นะครับท่านผู้ชม โอ้ยทางยากอีกแล้วท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ครับท่านผู้ชมมาหอดทางยากอีกแล้วครับมองนี่ นะครับถ้าฝนบ่ตกนี่จะเป็นหลุมบักย่างลึกนะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อนี้ฝนตก นะครับน้ำขังเลยครับท่านผู้ชม นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นะครับฝนตกต้นไม้ก็งามนะครับทางก็เลยเริ่มแคบขึ้น นะครับ นะครับไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมพอหลุมใหญ่อีกแล้ว นะครับ นะครับบ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมเราจะมาตามต่อให้ครับกับแม่ตะเคียนทองนะครับ8นาง นะครับเส้นทางตรงนี้นะครับเป็นเส้นทางเก่าแก่นะครับ เพราะว่าต้นไม้แต่ละต้น นะครับต้นใหญ่มากนะครับแล้วก็ ถ้าบริเวณแถวนี้นะครับมีต้นตะเคียนนี่ แสดงว่าเคยเป็นป่าเก่านะครับจึงมีต้นไม้ใหญ่นะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับท่านผู้ชม นะครับโอ้ทางยากนะครับท่านผู้ชม บุกมาเลยครับมื้อนี้ นะครับผมขอจอดตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม นะครับจะได้คล่องๆจักหน่อย โอเคนะครับอ๋อมีคนมาตัด ง่าไม้ออก นะครับท่านผู้ชมนะครับ มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า แม่ตะเคียนแม่นางทั้ง8คือมี7นางนะครับเพิ่นตัดต้นไม้ออกแล้วนะครับเป็น8นางพอดี นะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมกำลังอยู่หน้า แม่ตะเคียนทองนะครับแม่นางทั้ง8นะครับ FC บางท่านเพิ่นว่าเพิ่นนับแล้วได้7นางตอนนั้นที่ผมมาถ่ายคลิปที่แล้วนะครับมีต้นไม้เป็นงาพักขี้เหล็กนี่ครับบังเพิ่นนะครับอีกนางหนึ่งเพิ่นนั่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็รวมกันทั้งหมดเป็น8นางนะครับท่านผู้ชมงวดนี้มาตามกันต่อนะครับงวดของวันที่31กรกฎาคมปี2566นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวเลขอยู่หม่องเก่านะครับที่ว่าเห็น703หรือ103นะแต่ว่าเลขแปลกอยู่เลยครับท่านผู้ชมหลังจากฝนตกใส่ นะครับเหมือนเลขจะเป็นตัวเดิมนะครับแต่ว่า อาจจะเปลี่ยนไปอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวตอนนี้มาจุดธูปเทียนกราบไหว้กันครับ นะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับท่านผู้ชมนะครับฝนกระตกดีนะครับ ฝนกระตก นะครับทางก็บ่ค่อยดี นะครับยุงก็หลายแน่ครับท่านผู้ชม นะครับที่ผมเคยมาขอนะครับท่านผู้ชมกับแม่ตะเคียนทอง8นางนี่เวลาเพิ่นให้โชคเพิ่นให้ต่อเงินต่อเนื่องเลยครับต่อเนื่องถึง 2-3 งวดนะครับท่านผู้ชม นะครับ งวดที่ผ่านมากะได้ไปแล้วครับเต็มๆเลยเลขแต่ว่าผมจะพาไปเบิ่งอยู่ ว่าเลขมีเลขเปลี่ยนไปตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวมาจุดธูปเทียน นะครับแล้วก็ บอกกล่าวกัน นะครับยุ่งกันหลายแน่ครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาบอกกล่าวแม่ตะเคียน แม่นางทั้ง8ไปพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กราบสาธุเด้อแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8งวดที่แล้ว ได้โชคไปอีหลีครับเห็นอยู่ตรงรอยรูปแป้งเก่านะครับเป็น เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม103นะครับซึ่ง หวยรัฐบาลมาออก3003นะครับต้องขอขอบคุณแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8ที่มอบโชคลาภให้ในงวดที่แล้ว งวดนี้ช่องอำพล channel ขอเป็นตัวแทนของ FC ทุกท่านอยากมาตามต่อขอโชคลาภต่องวดในงวดของวันที่31กรกฎาคมปี2566ขอให้แม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8ได้มอบโชคลาภให้ในงวดที่จะถึงนี้ขอ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย มาตรงๆเต็มๆเด้อสาธุ นะครับท่านผู้ชม นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเสี่ยงทายหยิบเลขธูปนะครับเพื่อมาจุดนะครับ ขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8นะครับได้ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับเป็น หลวงพ่อรวยทันใจนะครับท่านผู้ชม นะครับฝนก็ตกนะครับ ตกแล้วผมก็เพิ่งออกมาเนี่ยครับท่านผู้ชม ฟ้ายังฮ้องอยู่ครับ ท่านผู้ชมเลยเด้อครับ พอดี อ่ะ โอเคนะครับ ได้พอดี นะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงที่เราเลขธูปนะครับ ผมกะสิเขย่าเซียมซีนะครับ สาธุเด้อ แม่ตะเคียนทอง แม่นางทั้งแปด ลูกหลานจะขอเขย่าเซียมซี ขอให้ได้โชคลาภไปฝาก FC ทุกๆท่านในงวดที่จะถึงนี้ 31 กรกฎาคม ปี 2566 ขอสามตัวสองตัวก็ได้ ขอให้มาตรงๆ สาธุ นะครับท่านผู้ชมนะครับ เซียมซีไม้แรกนะครับ หมายเลข 8 นะครับ หมายเลข 8 นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่สองกันนะครับท่านผู้ชม ยุงกะหลาย นะครับ ไม้ที่สองนะครับท่านผู้ชม หมายเลข 4 ครับ หมายเลข 4 นะครับ 84 นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่สามกัน นะครับ ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ได้หมายเลข 2 นะครับ 842 นะครับท่านผู้ชม 842 นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับ ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ 31 กรกฎาคม ปี 2566 842 นะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงที่รอเลขธูปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปเบิ่งรอยรูปแป้งเก่านะครับ ว่าเลขที่เห็นงวดที่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามีเลขเปลี่ยนไปอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงที่รอเลขธูปนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะครับ ตรงรอยรูปแป้งเก่านะครับ ว่าได้เลขตัวใดนะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดที่แล้วผมเห็นอยู่จุดนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ผมจะนับให้เบิ่งนะครับ แม่นางนางที่หนึ่งนะครับ นางที่สองนะครับ เดี๋ยวนะครับ นางที่สอง 3 4 5 6นะครับ7 8นะครับ8นางพอดี นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่ง ตัวเลขนะครับ อยู่ตรงนี้แหละที่ผมเห็นงวดที่แล้ว นะครับท่านผู้ชม นะครับอ่ะเบิ่งชัดๆเลยกันนะครับ ที่เห็นเป็น703หรือ103นะครับเอ้า เลขศูนย์คล้ายๆมีเส้นลงนะครับท่านผู้ชม แปลกอยู่เด้ครับท่านผู้ชมเอาเบิ่งชัดๆเลย นะครับ คล้ายๆเลข9นะครับท่านผู้ชมเนาะ หรือว่าจะเป็น793หรือ193มองเก่าเลยนะครับท่านผู้ชมไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเลยครับเลขตัวนี้เลย นะครับ เลขเปลี่ยนไปตัวหนึ่ง นะครับเป็น793นะครับหรือ193ก็ได้ นะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าศูนย์งวดที่แล้ว คล้ายๆมีเส้นลงข้างล่างนะครับเป็นรอยขีด นะครับเพราะว่าโดนฝนไปอาจจะมีเส้นเป็นลายใหม่นะครับท่านผู้ชม นะครับ703หรือ793ก็ได้นะครับท่านผู้ชม นะครับหรือ193หรือ793นะครับท่านผู้ชมเบิ่งได้หลายแบบ นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม นะครับให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม อ่ะนะครับท่านผู้ชม นะครับต้นตะเคียนเป็นต้นใหญ่อีหลีนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับว่าต้นใหญ่มาก นะครับ เบิ่งครับท่านผู้ชมนะครับเพิ่นเอาขึ้นมาได้จังไดเอาแมคโครยกขึ้นมานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับท่านผู้ชม นะครับ ท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกัน นะครับ บอกกล่าวได้นะครับท่านผู้ชมนะครับบอกกล่าวแม่ตะเคียนแม่นางทั้ง8ได้นะครับว่า อยากขออีหยังจากเพิ่นนะครับ บนไว้ผ่าน คลิปนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมหากประสบความสำเร็จอยากมาไหว้ ก็สามารถติดต่อช่องอำพลมาได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าสำเร็จแล้ว นะครับ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปกัน นะครับงวด31กรกฎาคมปี2566นะครับ ว่าจะได้ตัวใดนะครับกับแม่ตะเคียนทอง8นาง นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เลขธูปนะครับ ใหม่ไป2ตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้มาเป็น8กับ5นะครับท่านผู้ชม8 5ชัดเจนนะครับ 8 5มาแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่3กันนะครับ ว่าจะได้ตัวใดนะครับท่านผู้ชม นะครับ คือทุกๆครั้งที่มาขอก็ช่องอำพล channel ก็อยาก แม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8นี่มอบโชคลาภนะครับฝากไปถึงท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเพื่อว่าจะได้มีโชคลาภ นะครับไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ ขอพรนะครับ ขอโชคลาภจากแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8นี่ก็ มื้อนี้ก็ตั้งใจมาขอเพิ่งใบบุญนะครับเพิ่งบารมีเพิ่นเนาะ นะครับเพราะว่าเพิ่นเป็น แม่นางตะเคียนนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าต้นตะเคียนนี่ ต้นใหญ่ขนาดนี้จะหาดูได้ยากนะครับแล้วก็ มีเรื่องเล่านะครับชวนขนลุกนะครับแต่ ก่อนที่จะ นำต้นตะเคียนขึ้นมานะครับ อยู่คลองข้างๆนี่นะครับ ชาวบ้านแถวนี้นะครับเพิ่นว่า ช่วงดึกๆตี 2ตี 3นี่จะมี นะครับแม่นางตะเคียนนะครับ เล่นน้ำอยู่ครับ โดดอยู่คือปลาเนี่ยครับท่านผู้ชม นะครับเป็นอภินิหารนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ตะเคียนทอง นะครับเมื่อได้นำขึ้นมาแล้วก็ ประชาชนชาวบ้านแถวๆนี้เพิ่นก็ได้นำมาไว้นะครับ เพื่อให้ผู้ที่เดินทางไปมา ได้กราบไหว้นะครับขอโชคลาภนะครับแล้วก็ หลายปีแล้วครับที่ผ่านมานะครับ เพิ่นก็ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมากราบไหว้ไป นะครับ อยากขอโชคก็มาจุดธูปเทียนบอกกล่าวเพิ่นนะครับ อยากขอหยังอยากประสบความสำเร็จหยังก็มาบอกกล่าวเพิ่นได้ นะครับเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็อยากมาแก้บนหยังเพิ่นก็ อธิษฐานนะครับว่าไป นะครับตอนนี้นะครับเลขธูปนะครับตัวที่3นะครับ เริ่มใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ2ตัวแรกนะครับชัดเจนนะครับ85นะครับ85ชัดเจน นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่3กันนะครับเมื่อนี้ใช้เลขธูปนะครับที่เสี่ยง หยิบขึ้นมานะครับเสี่ยงทายหยิบขึ้นมาเป็นหลวงพ่อรวยทันใจนะครับเมื่อนี้ นะครับก็ขอให้รวยๆทันใจทุกท่านทุกคน นะครับ อดใจรอจักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับเลขธูปก็ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้หน้าฝนการเดินทางก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ ว่าเป็นอย่างเมื่อช่องพ้น channel ตั้งใจมาแล้วนะครับก็อยากจะมาถึง นะครับมาขอโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมนะครับตั้งเนิ่นๆ นะครับแบบบ่ต้องรอนานนะครับ เพื่อว่าจะเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดของวันที่31กรกฎาคมปี2566นะครับกับแม่ตะเคียนทอง แม่นางทั้ง8นะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมนะครับเลขธูปตัวที่3นะครับ ใหม่ใกล้จะหมดจดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ คาดว่านะครับคาดว่าน่าจะเป็นหมายเลข7นะครับน่าจะเป็นหมายเลข7นะครับอีกนิดนึงนะครับน่าจะใหม่หมดแล้ว ครับน่าจะเป็นหมายเลข7นะครับเมื่อนี้เลขธูปนะครับมาจุด นะครับขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนทอง8นางนะครับงวดของวันที่31กรกฎาคม ปี2566นะครับเลขธูปที่มาจุดขอโชคลาภนะครับ ที่จุดใดมื้อนี้ก็คือ857นะครับ857นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมีโชคลาภก้อนใหญ่ ไปพร้อมๆกันนะครับ857นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ช่องพ้น channel กะ มาตามต่อขอโชคลาภให้แล้วครับกับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8นะครับหวังว่ามาครั้งนี้นะครับเพิ่นคงจะมอบโชคลาภให้ต่องวด นะครับเป็นงวดที่2นะครับเป็นงวดที่2ในงวดของวันที่31กรกฎาคม ปี2566นะครับช่องพ้น channel ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับบ่ว่าจะเป็น ช่องนุ่มอามคนเดิมพี่มาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับป้าทิพย์ channel พ่อทองแหล่คนเดิม และอำพล channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ